สั่งงานเสร็จเรียบร้อยเขาก็เข้าไปในห้องใต้ถุนซึ่งมีกุญแจใส่โดยที่ตัวเขาเองเป็นผู้เก็บกุญแจไว้จัดแจงไขแล้วเรียกลูกน้องสามคนเข้าไปขนเหล้าออกมาห้องนั้นเป็นห้องเก็บเหล้าสารพัดอย่างที่ซื้อมาบ้างได้มาฟรีบ้างคงมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาคิดว่าเหล้าเหล่านี้อาจมีประโยชน์น้อยหรือไม่มีเลยสำหรับเขาในวันข้างหน้า การเลี้ยงเหล้าลูกน้องมีผลได้ผลเสียไม่ทางใดก็ทางหนึ่งประการแรกเขาต้องการความฮึกเหิมแบบบ้าเลือดประการที่สองเอาอกเอาใจและในด้านเสียคนพวกนี้อาจขาดหรือไม่ก็เมาเสียก่อนจะมีอะไรเกิดขึ้นแต่ทางได้มีมากกว่าคือล่อคนเหล่านี้ไว้ในบ้านเพื่อสร้างความอบอุ่นให้แก่ตัวเอง เขากลับมาดูอาวุธปืนที่ถูกขัดและใส่น้ำมันเสียเอี่ยมอ่องพลันสมุนเอกวัยกลางคนที่ถูกด่าเมื่อหยกหยกก็ถลันหน้าตาตื่นขึ้นมารายงานนายสมานเสือผู้มาฮะเสือผู้มาอยู่หลังบ้านแล้วคนของเราตามตัวมาได้แล้ว เลือดในกายเขาพลานมีความอบอุ่นราวกับว่าเสือผู้คือผู้มาโปรด เร็วเลยทันความต้องการเตรียมเหล้าดีๆไว้ให้มันให้ใครหาแก้มมาไอ้ผู้มาคราวนี้ถูกใจกูนักมันมาทางไหนเดี๋ยวไอ้สัตว์พวกนั้นเห็นมันก็มายังเสือเข้ามาทางหลังบ้านมากี่คนสามทั้งตัวมัน สมานลงบันไดเร็วแต่ไม่เร็วเหมือนใจเสือผู้เดินอาดอาดเข้ามาเขามายังเสือแท้หนวดเคราเฟิ้มตามเคยสวมชุดชาวนาทั้งสามคนสะพายปืนยาวและมีพาราเบลัมขนาดเขื่องตุงเอว ฉันให้คนไปตามแกเพิ่งรู้เราหลบมาจากใต้เล่นรถเมล์เสียสามคันและยำคนของเรายิงยายซิมไม่ตายยิงเด็กกระเป๋าไม่ตายเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ขอเหล้ากินก่อนเถอะนายสมานถมฐานไปรู้หรือเปล่าเรากำลังมีเรื่องเดือดร้อนอ๋อไอ้ผู้บ้านแท่นบอกมาแล้วพอเดาได้ถ้าไม่มีเรื่องเดือดร้อนเราเป็นไม่ถึงไอ้ผู้เอาละเราก็มีเรื่องเดือดร้อนด้วยกันทั้งสองฝ่ายแต่เห็นจะไม่เหมือนกันผลัดเปลี่ยนช่วยกันได้ปล้นที่ไหนเผาที่ไหนนายสมานบอกมามันสายไปแล้วจริงๆเสือผู้ว่าแต่บ้านแท่นเราปลอดภัยดีอยู่นะผู้ตอนนี้ไม่ดีแน่กองตรวจทั้งสามจังหวัดและยังกองปราบแห่กันไปที่นั่นเรื่องของเรื่องไอ้ลูกน้องฉันเองก่อเหตุขึ้นมันไปปล้นร้านขายของปากทางได้มาไม่ถึงสิบช่างแม่งยิงหมดทั้งบ้านก่อนยิงยังคุยด้วยนะได้เงินทองพอสบายจะกลับบ้านแท่นไอ้หลานชายเกิดไม่ตายอุตส่าห์เก็บลมหายใจไว้กระทั่งให้การกับตำรวจจนได้ฉันกะจะหลบเข้าดงป่าไม้นายสมานนั่นแหละทำไมตำรวจกวนมันก็หลังเขาเราต้องการเสบียงเพราะดงทั้งดงหาปลาได้ยากหาเนื้อได้ง่ายแต่เสียกระสุนปืนและเสียงมันดังเท่านั้นเองเหรอเรามาเกือบสิบคนเจ็ดแปดคนรออยู่ดงมะขามเทศต้องหาเสบียงเพิ่มเติมทั้งเงินทั้งคนทั้งอาหารด้วย เรามาช้าเกินไปแล้วผู้สมานพูดยังเสียดาย ไม่มีอะไรเป็นหมูสำหรับเราอีกต่อไปแล้วไม่ว่าโพเงินหรือบ้านสมิงทำไมเรื่องมันเป็นยังไงนายสมาน แล้วสมานก็เล่าให้ฟังในเรื่องที่เห็นเป็นประโยชน์แก่ตัวเองก่อนสรุปว่า หลังเขาหลังบ้านโพเงินก็ไม่ปลอดภัยตำรวจไม่เพียงแต่จะมาบ้านสมิงแห่งเดียวมันยังยกกันมาจากจังหวัดเกือบนับไม่ถ้วนจนเกือบไม่รู้ใครเป็นใครบ้างผู้ครุ่นคิดอยู่พักใหญ่หลังจากได้เหล้าเข้าไปอุ่นกระเพาะตามความต้องการ งั้นหาเสบียงแล้วกลับดงหลังบ้านแท่นเราก็ยังได้ความจริงฉันไม่อยากปะทะตำรวจที่บ้านแท่นเพราะมันจะทำให้ตำรวจรู้เส้นทางเราหมดแต่ไม่เป็นไรถ้าถึงคราวจำเป็นเราก็ไปอยู่อู่เราคนที่นั่นซื่อสัตย์ต่อฉันยิ่งกว่าฉันเป็นพ่อมันอีก มีคนวิ่งเข้ามาบอกหลังจากคนทั้งหมดในบ้านได้ยินเสียงแตรรถของเฒ่าแก่อุ่นแล้วบอกว่าเฒ่าแก่อุ่นก็มาด้วยคราวนี้มาโดยรถจี๊ปกลางคนอยู่เต็มรถ อ๋อ ดีทีเดียวมหาวายหลายผู้ถูมือด้วยความพอใจ จะได้เรียกหลายเท่าแก่ด้วยเขาคงไม่ขาดหรอกผู้แต่ขอให้รู้ไว้เถอะเท่าแก่อุ่นมาวันนี้ต้องมีข่าวร้ายอะไรสักอย่างฉันรู้สึกอะไรต่อมีอะไรมันชักเลวลงเต็มทีแล้ว เสือผู้โวหารทันที มาถึงคราวเคราะห์พระรามยังต้องเดินดงสีดายังถูกยักษ์ลักตัวไปแต่พอถึงคราวสบายก็ได้ครองเมืองเรื่องมันก็มีเท่านั้นเอง ประตูรั้วสังกะสีของบ้านสมานเปิดออกแล้วจี๊ปกลางสีเทาก็เลี้ยวปราดเข้ามาเฒ่าแก่อุ่นนั่งตอนหน้าท่าทางเคร่งเครียดดุดันหลังรถมีชายฉกรรจ์หน้าเหี้ยมอีกประมาณสิบคนรวมทั้งแซมกวยลูกชายเขาด้วยภาพที่ได้เห็นสมานบอกไม่ถูกว่าเกิดความอบอุ่นขึ้นมาหรือช่วยให้ความวุ่นวายใจทวียิ่งขึ้นแต่ประการแรกเขาตกใจคิดว่าบ้านสมิงต้องมีเหตุร้ายเกิดขึ้นแล้วแน่เฒ่าแก่อุ่นมาคราวนี้ทวงท่าเข้มแข็งยิ่งนัก เฒ่าแก่โดดลงจากรถทุกคนเห็นเขาคาดปืนพกกระบอกใหญ่สมานปราดเข้าไปโดยมีเสือผู้ตามติดเสือผู้ยกมือไหว้เฒ่าแก่มองลูกน้องโจรแล้วเปิดยิ้มขึ้นที่ใบหน้าอันค้ำและเครียด เฮ้ยดีได้พบกันพอใจเหลือเกินได้พบเองผู้ มีอะไรเกิดขึ้นหรือครับเฒ่าแก่สมานถามเชิญทางนี้ก่อนกวยด้วย หาอะไรเด็กๆฉันกินก่อนเหล้าพอได้แต่อย่าให้ถึงเมาเสือเฒ่าแห่งบ้านสมิงกำชับแล้วสมานก็พาเข้าไปภายใต้เรือนใหญ่อันเป็นที่สำราญสมุนใกล้ชิดของเฒ่าแก่อุ่นเอาเหล้าจีนอย่างดีกระปุกใหญ่มาให้เฒ่าแก่เริ่มพูดอย่างเอาการเอางาน บ้านสมิงยังไม่มีอะไรร้ายแรงพวกเงินมีอะไรกันฉันได้ข่าวพวกเดียวกันเกิดฆ่าแกงกัน แล้วสมานก็เล่าเรื่องให้ฟังอย่างละเอียดแม้ว่าจะมีการเสริมสร้างเรื่องขึ้นบ้างแต่เนื้อหาก็คือเขียมยิงประยงตายซ้ำยังยิงสมุนเขาเสียอีกคนหนึ่ง นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กจะไปกันใหญ่ เฒ่าแก่คิดจะทำยังไงมีอยู่สองทางแต่ทางรุนแรงที่สุดแผ่นดินต้องราบด้วยมือเฒ่าแก่อุ่นจะต้องตายอย่างชาติเสือ ชื่นใจชื่นใจ เสือผู้ชมยังจริงใจ ยิ่งแก่ลายยิ่งเด่นไม่ใช่ลายลบ ข่าวร้ายประดังเข้ามาอีกเมื่อสมุนในดงควบม้าจากดงมาถึงบ้านสมานและบุคคลผู้นี้ทำให้สมานตกใจมากเมื่อปรีมาถึงก็รายงานว่า นายสมานหนีได้แล้วอย่าอยู่พงเงินเลยเขาสั่งจับเท่าแก่อุ่นที่บ้านสมิงด้วยนี่ขอให้ตำรวจรีบไปบ้านสมิงเพื่อให้ตำรวจที่นั่นจับเท่าแก่อุ่นแล้ว คนรายงานผู้ไม่รู้จักเท่าแก่อุ่นซึ่งนั่งอยู่ที่นั่นด้วยรายงานชอดชอด เฮ้ยเดี๋ยวเล่ามาทีเรื่องอะไรกันช้าๆพวกตำรวจพวกนายสถานเข้าไปอยู่ในดงนายเขียไม่คนพาไปที่ดงเขาสะบักสะบอมมากเขาไปบนหลังม้าพอถึงปางไม้พวกนั้นแสดงตัวเป็นตำรวจดูเหมือนยังไม่ทันพูดอะไรกันมากนายเขียมก็สารภาพหมดว่านายสมานเป็นคนยิงนายใช้กับคนบ้านโพเงินเขาก็สั่งจับทันทีกูชิบหายแล้วสมานร้องเหมือนคนหมดสติ อย่าเพิ่งเอะอะไปแล้วไงต่อฟังเรื่องให้แน่ชัดก่อนเท่าแก่อุ่นหน้าเผือดแต่ความเข้มแข็งยังคงมีเต็มคราบเขาสั่งจับเท่าแก่อุ่นด้วยเขาว่าเขามีหลักฐานครบหมดแล้วสมุนผู้ภักดีต่อสมานรายงานต่อพร้อมรายละเอียดทั้งหมดเท่าที่หมอนั้นแอบฟังมา แล้วเราจะทำยังไงดีเสือผู้นั่งโดดเหล้าของตนต่อไปเหมือนท้องไม่รู้ร้อนทายอะไรออกได้หมดว่าอย่างไรเสียก็ดีตนต้องเป็นคนมีความหมายของคนหมู่นี้ ขอให้ข้าคิดเท่าแก่หลายพูดช้าๆ เอ็งมายังไงเอาม้ามาพวกนั้นไม่มีม้ากว่าจะเข้ามาถึงโพเงินคงอีกนาน ทางในดงมันมีทางลัดได้หลายทางข้ากลัวปะทะกลางทางเสียมากกว่าถ้าข้าย้อนกลับบ้านสมิงหรือมันหลุดจากดงได้ม้าใครเข้าสักตัวบ้านสมิงก็ไม่ใช่ที่ปลอดภัยของข้าลำพังตำรวจบ้านสมิงข้าอดคิดไม่ได้อย่างไรเสียยังเห็นแก่หน้ากันอยู่บ้างคงไม่ทำอะไรร้ายแรงแบบไม่มีเยื่อมีใย ไม่มีทางเป็นไปได้เสร็จแล้วพ่ออำนวยสายหัวยังท้อแท้ มันไม่ดูหน้าเราเสร็จแล้วพ่อทุกคนถือเอาตัวรอดเป็นยอดดี ถึงยังไงข้ายังรู้ใจพวกนั้นมันทะมัดทะแมงเอาเป็นเอาตายสักเพียงไหนก็ตามแต่เมื่อประจันหน้ากันเข้ามันก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งช่างเถอะวะไหนๆเราก็ไม่ย้อนกลับบ้านสมิงอีกแล้วพ่อสังหรณ์ใจแต่แรกเลยจัดให้ทุกอย่างเรามาพร้อมหมดบางทีเข้าป่ากันละดีกละมั้งพ่อทนได้ทั้งนั้นป่าหรือเขาพ่อไม่เคยกลัวความยากลำบาก เขาเป็นเท่าแก่อุ่นคนใหม่สำหรับคนทั่วไปความเป็นคนเจ้าโมโหโทโสการแสดงความเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่จะทำอะไรสักอย่างต้องมีคนรับใช้เกือบจะว่าดื่มเหล้าก็ต้องมีคนป้อนเป็นคนแก่ที่เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อมีลูกน้องก็ใช้ลูกน้องเดี๋ยวนี้ไม่มีเหลืออยู่เลย เขากลับเต็มไปด้วยความจริงจังราวกับว่าวิญญาณเสือร้ายวัยคะนองได้กลับมาสิงสู่เขาอีกวาระหนึ่งไม่กลัวความยากลำบากไม่กลัวทุกอย่างยินดีผจญหน้ากับความทุกข์ยากความอดอยากตรากตรำและในที่สุดก็ความตาย สมัยหนึ่งเราเคยเป็นฝ่ายรุกสมัยนี้เราเป็นฝ่ายตั้งรับมันไม่แปลกอะไรหรอกจะรุกจะรับมันก็ต้องเอาความตายเป็นเดิมพันกันทั้งนั้นใครดีใครอยู่คนจริงเท่านั้นที่อยู่ได้นานความฉลาดเท่านั้นทำให้คนเราเอาตัวรอดได้เห็นไหมเขาแพทย์เสียงก้องพางชี้กวาดไปที่รถจี๊ปกลางอันแข็งแรง ที่นั่นดูทุกคนเหลียวไปมองเป็นตาเดียวกันหมด ในนั้นมีเสบียงอาหารมีลูกระเบิดมือมีปืนกลมีกระสุนพร้อมต่อสู้ตำรวจสองสถานีเว้นเสียแต่ว่า อะไรเท่าแกเสือผู้ถามเสียงอ่อยด้วยความระยอ เว้นเสียแต่คนจับปืนจับลูกระเบิดคนเท่านั้นไอ้ผู้จำไว้เท่านั้นหากใจมันไม่สู้ต่อให้มันถือปืนใหญ่มันก็ไปไม่รอดเอ็งอยากฟังคำข้าไหมทุกคนที่นี่ โธ่ใครๆก็อยากฟังเท่าแก่มันช้างเท้าหน้าของเรา สมัยหนึ่งข้าเป็นฝ่ายบุกรายไหนรายนั้นลงข้าได้บุกแหลกลาบเป็นหน้ากองหมดและมันทุกคนรู้ว่าข้าทำอย่างไรบางคราวเราต้องเป็นฝ่ายรับเสียบ้างเมื่อจะรับก็ต้องรับให้อยู่ทำลายขวัญฝ่ายตรงข้ามให้ย่อยยับลงไปให้มันรู้สึกว่าแต่ละก้าวที่ย่างเข้ามาเล่นงานเราความตายอยู่ไม่ไกลจากปลายจมูกมันเมื่อสู้ต้องทำลายถึงคราวสู้ต้องสู้ถึงคราวถอยก็ต้องถอยแต่อย่างไรก็ตามต้องทำลายขวัญพวกมันคนอย่างข้ามีทรัพย์สมบัติมากมายก่ายกองจะหนีไปไหนจะนอนที่ไหนจะกินที่ไหนก็นอนและกินอย่างแสนสบายไปตลอดชาติแต่ทำไมข้ากลับมาทำไมข้ามาถือปืนเคียงข้างพวกเองทุกคน น่าคิดน่าคิดเสือผู้กลางเมื่อทุกคนตื้นตันในความเป็นคนจริงของเฒ่าแก่อุ่น ข้าไม่ได้อยู่ได้คนเดียวข้าอยู่ได้ด้วยลูกน้องข้าซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของความรุ่งเรืองของข้าแผ่นดินนี้ข้าเหยียบมาแต่เล็กแต่น้อยข้าเห็นความยิ่งใหญ่ของใครต่อใครถ้ามันจะยิ่งใหญ่แผ่นดินต้องกบหน้าข้าเสียก่อนตายไหนตายได้แต่นักเลงต้องกลับมาตายในถิ่นเราเมื่อถ้ำจะแหลกเสือต้องสั่งถ้ำ เสือผู้ลงนั่งยองๆพลางพนมมือไหว้ เฒ่าแก่พูดจับใจนักเสือผู้ฟังแล้วเข้าถึงใจเอาไงเอากันคนของผู้มือชั้นยอดรออยู่ชายป่าหลังบ้านจะรบกับเขาที่นี่จะถอยหรือก่อนถอยให้ผู้ออกไปเผาตลาดเสียก่อนก็ยังได้โพเงินต้องลาบเป็นหน้ากองเราวันดีคืนดีเขาจุดบ้านสมิงให้แดงจับท้องฟ้า ได้การเราต้องถอยออกจากที่นี่คุมเชิงชายดงหลังบ้านที่นั่นเราได้เปรียบมันหลายเท่านัก แผนการตั้งรับของเฒ่าแก่อุ่นเป็นแผนของเสือเก่าที่รอบคอบได้เปรียบฝ่ายเจ้าหน้าที่หลายเท่านักหากทุกอย่างเป็นไปตามแผนแต่เมื่อสถานสายฟ้าควบม้าตัวเล็กๆแต่ฝีเท้าจัดมาถึงหมู่บ้านการยกคนออกจากบ้านสมานก็ทำไม่ได้เพราะสายเกินไปเสียแล้ว สถานเข้าพบผู้ใหญ่คงแจ้งให้ทราบว่าการจับสมานกระทำได้แล้วเพราะมีหลักฐานทุกอย่างหมอแจ้งถูกเชิญตัวไปควบคุมไว้ที่บ้านผู้ใหญ่บ้านในฐานที่กำความลับของสมานไว้ทั้งหมด ทุกอย่างเป็นความจริงผู้บังคับกองตำรวจบ้านสมิงได้วางกำลังตำรวจไว้ที่โพเงินเป็นจำนวนไม่น้อยกว่าแปดนายและสายตรวจยังไม่ถอนกลับเพราะมีคดีอุกฉกรรจ์ที่นั่นตอนนี้เองที่ตำรวจนอกเครื่องแบบสังกัดกองกำกับการตำรวจภูธรจากจังหวัดจึงแสดงตัว ผู้ใหญ่เชื่อหรือว่าจะเอาตัวสมานได้อย่างสะดวกสถานสายฟ้าถามเห็นใจยากเวลานี้เฒ่าแก่อุ่นไอ้กวยกับพวกยกเข้าบ้านสมานแล้ว เคราะห์กรรมของใครไม่รู้สถานสายฟ้าบ่น อะไรไม่รู้อีกเหมือนกันทำให้คนเหล่านี้มารวมกันที่นี่เฒ่าแก่อุ่นก็ถูกสั่งจับเหมือนกันเราเห็นต้องการกำลังเพิ่มเติมนายสิบตำรวจเอกหัวหน้าสายตรวจหารือแน่ไม่มีปัญหาสถานเห็นด้วย เฒ่าแก่อุ่นไปไหนไม่เคยเลยจะไม่มีกำลังคนและอาวุธและบ้านสมานก็เป็นรังใหญ่ของนักเลงใหญ่แห่งโพเงินที่ไหนจะไม่มีอะไรติดบ้านทำยังไงจึงจะได้กำลังจากบ้านสมิง เอามาไปบ้านสมิงมาที่โพเงินจะเอาสักเท่าไหร่ผู้ใหญ่บ้านเสนอความสะดวกถ้าอย่างนั้นจัดการเลยแล้วเราต้องยกไปเดี๋ยวนี้หมู่คิดว่าเราจะทำอย่างไร นายสิบตำรวจเอกหัวหน้าสายตรวจแสดงภูมิของเขาว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจกับหน่วยอาสาสมัครจำนวนหนึ่งพร้อมอาวุธเข้าล้อมตอนหลังบ้านไว้อีกจำนวนหนึ่งล้อมด้านข้างทั้งสองด้านด้านซ้ายมือเป็นบ้านโบราณเรือนสูงกำลังของเราจะเข้าไปยึดเอาไว้ก่อนถูกต้องสถานเห็นด้วยผมกับผู้ใหญ่บ้านพร้อมตำรวจในเครื่องแบบต้องเรียกเขาแจ้งข้อหาให้ทราบถ้าเขาสู้ก็ยิงกันได้ผมไปด้วยแต่เถ้าแก่อุ่นเป็นพ่อตาคุณสถานไม่ใช่เหรอแต่เถ้าแก่อุ่นเป็นพ่อตาคุณสถานผู้ใหญ่คงติ่งสถานยิ้มฉันรู้มันควรทำอย่างไร การระดมหน่วยอาสาสมัครเพื่อดำเนินการจับกุมสมานกับเถ้าแก่อุ่นหรูแพร่ไปทั่วทั้งตลาดหน่วยอาสาสมัครหน้าใหม่เพิ่มขึ้นอีกทุกคนรู้สึกอย่างเดียวกันว่าให้ทุกอย่างหมดสิ้นจบกันเสียทีครั้นแล้วผู้บังคับกองตำรวจบ้านสมิงก็ปรากฏตัวเขามาอยู่ที่นี่เงียบๆนานแล้วกำลังคำเขาเงินเรื่องเกี่ยวกับความตายของนายสิบตำรวจประโยงแต่พอทราบข่าวก็ปรากฏตัวเมื่อมีเจ้าหน้าที่ชั้นผู้ใหญ่เข้ามาร่วมด้วยพอชี้แจงให้เป็นที่ทราบกันโดยละเอียดแล้วนายร้อยตำรวจเอกก็วางแผนแบบเดียวกับที่สถานและนายสิบตำรวจเอกตกลงกันเขามีคำสั่งอย่างเฉียบขาดว่า ทุกหน่วยอย่ายิงคนร้ายก่อนจนกว่าจะถูกยิงหรือได้ยินเสียงต่อสู้ด้วยปืนด้านใดด้านหนึ่ง ความทะมัดทะแมงแข็งขันของหน่วยอาสาสมัครที่ได้รับการซักซ้อมมาแล้วกับคนใหม่ซึ่งอาจเก๊ๆกังๆอยู่บ้างแต่ก็แข็งขันทำให้คนพวกนี้ทำงานได้อย่างรวดเร็วภายในระยะเวลาอันสั้นบ้านของสมานก็ถูกล้อมอย่างแน่นหนาพวกชาวบ้านเริ่มอุ้มลูกจูงหลานมาแห่ล้อมดูราวกับเชื่อว่าผู้ร้ายกับตำรวจยิงกันตัวไม่เกี่ยวกระสุนปืนก็ต้องไม่เกี่ยวกับตัวด้วย สถานสายฟ้าผู้บังคับกองตำรวจตำรวจในเครื่องแบบทั้งครึ่งครึ่งกลางๆคือกางเกงเข็มขัดและหมวกเท่านั้นที่แสดงว่าเป็นตำรวจส่วนเสื้อไม่มีแล้วก็ยังมีหน่วยอาสาสมัครของผู้ใหญ่คงคุมเชิงไปห่างๆสมาน ผู้บังคับกองตะโกนเรียกเมื่อไม่มีเสียงตอบเขาก็ตะโกนดังกว่าเก่า สมานนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจบ้านสมิงขอให้ออกมามอบตัวกับเจ้าหน้าที่คุณเป็นผู้ต้องหาแล้วแจกให้มันเร็วๆหน่อยสิวะเสียงเถ้าแก่อุ่นตวาดให้แจกปืนและกระสุนมันมาถึงนี่แล้วมันต้องสู้ตายกันแล้วเอาไปเอานี่ไปก่อนพลางๆให้มันยกมาเป็นร้อยการแจกปืนและกระสุนเป็นไปอย่างรวดเร็วอาวุธเถื่อนของสมานและเถ้าแก่อุ่นกลายเป็นอาวุธประจำตัวของทุกคนที่ฮึกเหิมจะสู้ด้วยอย่างกำลังเจ้าหน้าที่ผิดโดยคิดเสียว่าฝ่ายตนมีมากกว่าและมีอาวุธดีกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมากมายส่วนเด็กและผู้หญิงได้มุดหลบตัวอยู่ในเรือนแถวแล้วเจ้าหน้าที่เข้ามาเกือบถึงหน้าประตูอยู่แล้วคำสั่งเถ้าแก่อุ่นซึ่งนั่งขัดสมาธิใจเย็นอยู่ท่ามกลางเมียน้อยก็ร้องสั่ง ไอ้ผู้ยิงสวนออกไปเลยสังกะสีบางออกจะตายไป เสือผู้รับคำด้วยปืนกลมือผู้ใหญ่คงโดนเข้าที่ไหล่หมุนตัวไปกลิ้งอยู่ในคูเล็กพร้อมร้องสวน ผมโดนเข้าแล้ว ทุกคนหลบนอนราบกันหมดสถานกลิ้งตัวตามผู้ใหญ่คงลงไปด้วยความเป็นห่วงแต่ก็เบาใจเมื่อผู้ใหญ่คงบอกว่าไม่เป็นไรผู้บังคับกองถอยออกมาอย่างมีระเบียบแล้วก็เริ่มยิงโต้ตอบสงครามโพเงินระเบิดแล้วเสียงปืนจากบ้านสมานรัวกันยังกับประทัดแล้วก็เงียบไปตามชั้นเชิงอันชาญฉลาดของฝ่ายผู้อำนวยการ ให้คนขึ้นข้างบนดูทางหน้าบ้านทีมีคนมากเพียงไรเท่าแก่อุ่นสั่งพริบตาเดียวคนที่ขึ้นข้างบนก็กลับลงมารายงาน เยอะเลยครับเท่าแก่ไม่รู้ใครเป็นใครไอ้พวกตาขาวทั้งนั้นโดนเขาชุดสองชุดก็วิ่ง <laughs> ความเยือกเย็นไม่หวาดหวั่นของเท่าแก่อุ่นเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยเสริมสร้างกำลังใจให้แก่สมุนซึ่งทีแรกบางคนจิตใจไหวหวั่นระส่ำระสายชั้นเชิงของเท่าแก่อุ่นทำให้เกิดความเชื่อมั่นขึ้นเป็นลำดับแซมกวยหน้าไม่มีสีเลือดการต่อสู้อย่างฉกาจฉกรรจ์เป็นของใหม่ของเขาผู้คิดจะใช้ชีวิตอย่างรายาหรือเต็งกูผู้มั่งคั่งมีเมียมากมายหลายคนในมาลายูหรือมาเลเซียความวุ่นวายใจของเขาทำให้พลานกินเหล้าจนหน้าแดงหน้าดำเท่าแก่อุ่นได้แต่ปลอบลูกชายด้วยคำหวาน นี่ก็ตะวันฉายบ่ายโขแล้วลูกเอ้ยไอ้พวกข้างนอกมันจะมีอะไรหนักหนานอกจากปืนลูกซองปืนแก๊ปพ่อทายได้ว่ามีคาบายสักกระบอกเดียวของเรามีปืนอย่างกับกองทัพยิงกันทั้งคืนก็ยังไม่หมด แล้วทำไมไม่เล่นงานมันด้วยระเบิดมือแซมกวยถามตรงกับความสงสัยของคนอื่น ถ้าเองทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้ว่าเองมีอาวุธสำคัญมันก็ต้องพยายามหาอาวุธสำคัญมาเล่นกับเราเท่าแก่อุ่นอธิบาย เวลานี้ยังไม่ถึงเวลาใช้มันแล้วเมื่อไหร่จะถึงเวลาพ่อให้มืดเสียก่อนพ่อรู้เหมือนกันเราจะเอาบ้านสมานเป็นป้อมต่อไปไม่ได้ตำรวจจะแห่กันมามากขึ้นแต่เวลานี้กำลังตำรวจที่บ้านสมิงพอที่เราต้านทานไว้อยู่พอตกค่ำเราจะแผงฤทธิ์เล่นงานมันด้วยอาวุธทุกชนิดร้ายแรงที่สุดเท่าที่เรามีเสร็จแล้วพวกเราจะตีหักออกมาจากที่นี่ขึ้นบ้านท่านเข้าดงส่วนเองยังไม่มีความเดือดร้อนอะไรเขาต้องการจับพ่อจับสมานพ่อจะให้เองกลับไปบ้านหากพ่อตายเองก็ดูแลทรัพย์สมบัติของพ่อแม้เองจะโดนข้อหาอะไรอยู่บ้างก็ไม่หนักหนาเดี๋ยวพ่อให้เองกับพวกเองบางคนขับรถจี๊ปบุกออกไปแล้วกราดไอ้พวกนั้นด้วยปืนคนข้างในเล่นงานมาด้วยระเบิดมือเท่านี้เองก็ปลอดภัยส่วนพ่อจะไปอีกทางเราค่อยติดต่อกันวันหลัง ทุกคนในที่นั้นเห็นด้วยแม้เท่าแก่อุ่นจะให้ลูกชายแกปลีกตัวไปสู่อิสรภาพแต่เขายังมอง แต่เขาก็ยังมองเห็นความหวังอันแจ่มจรัสข้างหน้าว่าตราบใดที่เท่าแก่อุ่นยังอยู่กับตนและแซมกวยมีอิสรภาพตราบนั้นพวกของตนไม่มีความเดือดร้อนเพราะแซมกวยย่อมต้องส่งเสียพ่อไม่ว่าจะด้วยอะไรก็ตาม เท่าแก่อุ่นส่งลูกน้องขึ้นไปคุมเชิงบนเรือนชั้นบนของสมานแต่ละคนล้วนจัดเจนทั้งนั้นแล้วยังถูกกำชับว่า ปืนในมือพวกเองไม่ใช่มีแล้วยิงส่งเดชเห็นตัวค่อยยิงคนไม่ใช่ยิงเอาใจตัวเองเอาเสียงมันเป็นเพื่อนปลอบใจยิงให้ถูกคนเองยิงมันเจ็บยิงมันตายมากเท่าไหร่เองก็ปลอดภัยมากขึ้นเท่านั้นกำลังใจมันเสียพวกมันก็พลอยตาขาวไปด้วยจำไว้ยิงต้องยิงให้ถูกตายไม่ตายช่างหัวแม่งลูกปืนไม่เสียยิงตึงไว้จนกว่าจะค่ำสมานสั่งคนหุงข้าวเว้ยศึกนี้กูรับเองก่อนค่ำเราจะออกจากที่นี่เราต้องเอาเสบียงไปเท่าที่จะเอาไปได้ คำสั่งเถ้าแก่อุ่นเฉียบขาดมีเหตุผลที่ใครๆต้องทำตามแล้วก็แลเห็นผลด้วย พวกอาสาสมัครป้องกันหมู่บ้านและชาวบ้านที่ร่วมมือร่วมใจกับเจ้าหน้าที่โดนยิงบาดเจ็บล้มตายกันไปเป็นอันมากพวกสมานและผู้ใหญ่อุ่นอยู่ในชัยภูมิที่ดีใครเล่อล่าเซ่อซ่าออกมาก็โดนกระสุนสถานสายฟ้าเต็มไปด้วยความหนักใจตะวันชายบ่ายคล้อยไปมากแล้ว สิงหราชสรเดชกับนายตำรวจหนุ่มออกจากดงพร้อมเขียมคนเจ็บถูกส่งตัวไปเก็บไว้ที่บ้านผู้ใหญ่คงซึ่งถูกกระสุนปืนและได้รับการรักษาพยาบาลจากหมอแจ้งกำลังส่วนนี้เข้าสมทบกับฝ่ายที่ล้อมแผนการรบแบบใหม่กำลังจะเกิดขึ้น สิงหราชกับพวกมาไม่ทันไรมีรถบรรทุกคนโดยสารคันหนึ่งบรรทุกเจ้าหน้าที่ตำรวจในเครื่องแบบจากบ้านสมิงมาสมทบนับจำนวนได้สิบแปลว่ากำลังเจ้าหน้าที่มีมากยิ่งขึ้นแต่ฝ่ายตรงข้ามยังคงสู้ยิบตาสิงหราชมือปืนรับไรเฟิลจากใครคนหนึ่งและนับแต่นั้นหลังการทดสอบทางกระสุนจนเป็นที่แน่ใจเขาก็เริ่มเด็ดชีวิตมือปืนที่อยู่ตามหน้าต่างชั้นบนของบ้านสมานให้ดาวดิ้นไปตามๆกัน มือปืนบางรายถูกยิงผงะหงายเข้าไปบางรายชะล่าใจโผล่หน้าต่างออกมาหาเป้าโดนเขาจังหนับก็พุ่งล่วงจากหน้าต่างให้เถ้าแก่อุ่นเห็นศพของตนเสียงปืนจากภายนอกคือเสียงของเจ้าหน้าที่ที่ถี่ยิบขึ้นทุกทีแปลว่าเจ้าหน้าที่เพิ่มขึ้นผนังบ้านโดนกระสุนพุนเป็นแถบ อีกสักชั่วโมงกว่าๆท้องทุ่งก็จะกลายจากสีเหลืองผืนตากผ้าอ้อมเป็นสีเทาแก่แล้วก็ดำมืดสนิทแต่หากกระสุนจากเจ้าหน้าที่ชักจะมากขึ้นและใกล้เข้ามา ต้องบุกก่อนมืดภาสกรหารือกับผู้บังคับกองตำรวจจะบุกยังไงผมจัดการเอง ว่าแล้วก็เรียกเจ้าของรถบรรทุกคันนั้นมาหลังจากปรับความเข้าใจกันแล้วเจ้าของรถยนต์ก็ตัดสินใจเสียสละ สิงหราชสถานภาสกรและเจ้าหน้าที่จากกองกำกับการและสถานีตำรวจบ้านสมิงบางคนขึ้นรถบรรทุกคันนั้นเตรียมการบุกอย่างหันแหลกโดยสถานสายฟ้าอาสาเป็นคนขับ ในเวลาเดียวกันเถ้าแก่อุ่นเรียกลูกชายมาสั่งให้ขับจี๊ปเตรียมออกจากบ้านพร้อมสมุนบางคน ศึกหนักแล้วเอ็งต้องช่วยตัวเองเอ็งขับรถจี๊ปเราพังประตูออกไปพอพ้นให้คนของเอ็งขว้างระเบิดไปยังเป้าหมายเท่าที่เห็นเอ็งไม่ต้องทำอะไรขับอย่างเดียวเอาอะไรปิดหน้าเสียใหญ่ใครเขาจำได้โยนออกไปสักสี่ห้าลูกมันก็หดหัวแล้วนอกเหนือจากนั้นปล่อยเป็นเรื่องพ่อเอง แซมกวยต้องการสมุนมือชั้นดีโดยการเรียกคัดมาห้าคนเอาขึ้นรถโดยทุกคนพร้อมใช้ระเบิดมือและตัวเขาเองเป็นคนขับเพราะเชื่อมั่นในตัวเอง เขาสตาร์ทเครื่องพร้อมกับเถ้าแก่อุ่นสั่งให้สมุนเตรียมกระสุนและปืนให้เรียบร้อยสำหรับยิงกราดสกัดเมื่อเวลาเจ้าหน้าที่บุกเข้ามาภายหลังที่จี๊ปกลางของลูกชายแกพังประตูออกไปแล้ว เอาไปไอ้ลูกชายไปเถ้าแก่อุ่นร้องสั่งจี๊ปติดเครื่องข้างกระหึ่มแซมกวยใส่เกียร์เร่งเครื่องราวกับเครื่องบิน ใจดีๆไว้ไปได้แกร้องพร้อมโบกมือสั่งลูกชายแล้วจี๊ปกลางอันแข็งแรงก็บึ่งเข้าหาประตูโครมเดียวก็พังแหลกรถส่ายไปมาเขาลับหูลับตาเหยียบคันเร่งมันพุ่งไปข้างหน้าด้วยแรงของเกียร์สุดกำลังสมุนเหวี่ยงระเบิดออกไปจากข้างรถบางลูกก็ระเบิดบางลูกก็ไม่ระเบิดเพราะอารมณ์ตกใจและกลัวของลูกน้องความกลัวตายของแซมกวยมีมากกว่าความรอบคอบเขาย่อตัวเกือบจะหดหายลงไปข้างล่างเพราะเกรงกระสุนหลงของเจ้าหน้าที่ เสียระวังเสียเสียระวัง จี๊ปคันนั้นห่อไปด้วยความเร็วหัวรถส่ายไปส่ายมาเหมือนคนเมาเหล้าแต่ความเร็วยังอยู่ในระดับสูงเสียงปืนภายนอกพลูเข้าใส่แซมกวยหมุนพวงมาลัยอย่างไร้สติควบคุมไม่ว่ารถหรือตัวเอง เสียงดังเหมือนลูกระเบิดเมื่อหน้าหม้อรถปะทะเข้ากับต้นก้ามปูใหญ่ในจังหวะที่แซมกวยผงกหัวขึ้นดูร่างเขาก็พุ่งออกไปข้างนอกซึ่งมีกระจกหน้ารถกำบังไว้เขาพุ่งผ่ากระจกเข้าไปแล้วไปหมอบอยู่บนหน้าหม้อส่วนร่างของกายยังคาอยู่ภายในเมื่อรถจอดเพราะต้นก้ามปูซึ่งไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากยืนต้นอยู่เฉยๆมานานนับหลายสิบปีมาแล้วบุคคลที่อยู่ในรถก็ตกเป็นเหยื่อกระสุนของฝ่ายเจ้าหน้าที่ พร้อมกันในขณะที่ฝ่ายข้างในยิงข่มขวัญเพื่อให้แซมกวยหลุดไปได้สะดวกสถานสายฟ้าติดเครื่องเร่งความเร็วสูงทะยานเข้าใส่รั้วสังกะสีด้านหน้าห่างประตูบ้านประมาณสิบเมตรรถบึ่งออกไปข้างหน้าเสียงดังโครมใหญ่รั้วทั้งแถบพังสะบั้นราบไปแต่ละคนในรถล้วนแล้วแต่ใจมั่นคงพอเห็นรั้วราบก็พงกหัวขึ้นพร้อมลั่นกระสุนยังเป้าหมายถี่ยิบ ชิบหายแล้วสมานร้องแล้วลืมอะไรหมดทุกอย่างลุกพรวดขึ้นคว้าย่ามสมบัติวิ่งออกข้างหลังเสือผู้พาออกจากหลังตุ่มหมุนตัวกลาดปืนยังไม่เลือกหน้าพวกตำรวจหน่วยกล้าตายกระโจนลงจากรถหมดแล้วอาศัยตัวรถใต้รถเป็นที่กำบังเลือกยิงอย่างไม่ไว้ชีวิตเสือผู้อยู่กลางลานวิ่งอย่างสุดฝีเท้าแล้วก็ต้องชะงักเมื่อกระสุนไกลคนหนึ่งวิ่งเข้าหาตัวและอีกหลายต่อหลายนัดวิ่งตามมาวายร้ายที่ตำรวจหลายจังหวัดกำลังหาตัวก็ฟาดร่างลงกับพื้นดินเขาจำอะไรไม่ได้เหน็ดเหนื่อยหอบแล้วก็ดิ้นพลาดก่อนวาระสุดท้ายมาถึง เถ้าแก่อุ่นกวดตามสมานไปอย่างรวดเร็วเพราะการหนีของสมุนไม่ว่าเอกโทตรีทำให้แกพลอยใจเสียไปด้วยสมานพุ่งไปข้างหน้าเหมือนธนูพอจวนถึงประตูรั้วก็วิ่งไปบนสะพานแล้วหันมาร้องบอกเถ้าแก่อุ่น ระวังเถ้าแก่บนสะพานสถานสายฟ้ากวดมาติดติด เถ้าแก่อุ่นอย่าหนีอย่าหนี วายหลายเท่าหมุนตัวกลับมาแล้วตอกด้วยคาบินสถานทิ้งตัวลงกับพื้นอย่างรวดเร็วเสือเฒ่าหมุนกลับห่อตามสมานไปแต่ทว่าแกไม่ได้วิ่งไปบนสะพานซึ่งไม่มีใครบอกแต่แรกว่ามีการขุดหลุมพรางเอาไว้สถานผงกหัวขึ้นดูเห็นร่างเถ้าแก่พุบหายลงไปจากแผ่นดินราวกับถูกธรณีสูบพร้อมเสียงร้องโอย โอ ภาพต่อมาที่ทุกคนแลเห็นคือแกนอนหงายอยู่ในหลุมพรางไม้ลวกที่เสี้ยมปลายแหลมเสียบร่างแกอยู่ สมานปาดออกไปข้างนอกกับสมุนหลายคนแต่ก็ต้องชะงักแสงแดดสีขมิ้นอ่อนทำให้เขามองเห็นคนเป็นจำนวนมากเลียงหน้าเข้ามาทุกคนมีปืนอยู่ในมือปืนทุกกระบอกเล็งมายังร่างเขาเขายืนจังก้ากลาดคาบินในมือออกไปจะถูกใครบ้างเขาไม่ทราบได้แต่หูเขาได้ยินเสียงราวกับว่าปืนทุกกระบอกลั่นขึ้นพร้อมกันแล้วร่างเขาก็ล้มหวบหมดความคำนึงถึงใครทั้งหมดไม่มีอีกแล้วชั่วกาลปาวสาน ศึกร้ายที่จะระเบิดที่บ้านสมิงแต่กลับไประเบิดที่โพเงินทุกอย่างที่เกิดขึ้นจากทุกคนทุกแห่งไปจบสิ้นที่โพเงินจำเลยในคดีต่างๆที่เจ้าหน้าที่รู้เท็จบ้างจริงบ้างไม่รู้บ้างก็จบลงด้วยมือมันเองสมดังที่กล่าวว่ามนุษย์ต้องใช้กรรมที่ตนก่อไว้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งคนที่ตายด้วยความทรมานที่สุดคือเฒ่าแก่อุ่นผู้ตกเป็นเหยื่อหลุมพรางของสมานกวยหรือแซมกวยตายเพราะไม่มีใครยิงแต่ด้วยน้ำมือเขาเองกระจกรถจี๊ปของเขาซึ่งเขาเป็นผู้ขับเชือดคอเขาเสียเกือบเละที่สำคัญที่สุดคือบาดหลอดลมขาดสะบั้นไปสมานถูกหน่วยอาสาสมัครซันโวปลุเสือผู้โดนยิงเละทั้งตัวบุคคลเหล่านี้สร้างเวรสร้างกรรมชั่วไว้มากมายใครก็ตามที่ตายด้วยน้ำมือเขาความคิดเขาและประกาศสิทธิ์เขาแม้จะไม่มีหลักฐานลงโทษได้แต่คนเหล่านี้ก็ต้องใช้กรรมด้วยความตายซึ่งหากยังมีชีวิตอยู่ก็อาจต้องชดใช้แบบเดียวกัน วิญญาณหลายต่อหลายดวงที่ยังลอยเคว้งคว้างในปรโลกคงจะยอมรับว่ากรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมมีการตอบแทนเขียมยังประโยชน์ให้แก่การสอบสวนและเป็นผู้คลี่คลายเงื่อนงำทั้งหมดให้กระจ่างแต่ผู้ต้องหาทั้งปวงก็หาชีวิตไม่แล้วกระนั้นเขาก็ยังมีผลสนองคือบาดแผลที่ขาทำให้นายแพทย์จัดการกับขาเขาเสียข้างหนึ่งแล้วก็ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามยถากรรม สถานสายฟ้าเดินทางกลับกรุงเทพที่สถานีนั้นมีคนมาส่งมากมายโดยในจำนวนนั้นมีน้ำอบอยู่ด้วยคนหนึ่งที่จะเดินทางกลับกรุงเทพในระยะเวลาหนึ่งไม่มากกว่า สองสาม วันแต่แล้วหล่อนก็เปลี่ยนใจเมื่อก่อนรถจะออก แสงจันทร์เดินไปโอบกอดหล่อนไว้พลางว่า หนูไม่ควรไปจากที่นี่หนูต้องอยู่จัดการศพพี่ศพพ่อหนูต้องไม่คิดด้วยว่าหนูเป็นลูกใครน้องใครหนูไม่ได้ทำอะไรผิดสักอย่างเดียวหนูต้องอยู่สู้หน้าทุกคนพี่จะยืนเคียงข้างหนูเสมอด้วยใจบริสุทธิ์และด้วยความรักเหมือนอย่างที่พี่มีต่อเอื้อยอย่าไปแม้คนตายจะเป็นใครแต่เมื่อเป็นศพไปแล้วก็หมดเรื่องเราก็ต้องทำหน้าที่เราบ้านสมิงไม่ใช่ของใครสายฟ้าหรือเท่าแก่อุ่นหากแต่เป็นบ้านสมิงของเราทุกคนหนูต้องอยู่และช่วยกันแก้บาปช่วยกันสร้างให้มันเจริญงอกงามน้ำอบกอดแสงจันทร์ร้องไห้สะอื้น หนูไม่คิดจะได้รับความปราณีจากใครหนูไม่ได้ทำอะไรผิดนี่จ๊ะคนอื่นทำผิดเพราะคิดมากไปหวังมากไปแต่หนูไม่ได้ร่วมสักอย่างหนึ่งอยู่ด้วยกันเถอะน้องพี่จะดูแลเหมือนน้องในไส้บ้านสมิงเป็นของเราทุกคนคนเราจะทำความชั่วร้ายอย่างไรเมื่อได้รับผลตอบแทนแล้วเราไม่ใช่คนใจร้ายที่จะนึกถึงเรื่องเหล่านี้ต่อไปแล้วเท่าแก่อุ่นเป็นคนร้ายกาจแต่ลูกสาวน้ำอบเป็นคนดีเหลือเกินเชื่อพี่ไหมเชื่อค่ะเชื่อก็อยู่ สถานได้ยินหมดก็พอใจเขาเดินเข้ามากอดน้ำอบเหมือนหล่อนเป็นทารก ลืมให้หมดทุกอย่างลืมเหมือนมันเป็นความฝันพี่ก็จะลืมเหมือนกันน้ำอบที่ไม่ลืมคือพี่จะไม่ลืมว่าน้ำอบไม่ใช่น้องของเมียแต่จะจำได้ว่าน้ำอบคือน้องสาวคนสุดท้องของพี่ ก่อนรถไฟจะออกมีรถจี๊ปคันหนึ่งแล่นฝุ่นตลบเข้ามาแล้วจอดพรวดพลาดภาสกรลงจากรถแล้วประคองหญิงคนหนึ่งแต่งชุดสีเขียวอ่อนลงมาด้วย จำได้ไหมเฉลียวคนสวยกระดังงารนไฟของโพเงินแสงจันทร์บอกสถาน ผมเกิดมาไม่ทันเหยียบรถสามสิบไมล์เท่านั้นคุณเฉลียวจะเป็นลมและเมารถภาสกรบอกขอบคุณมากผมไปไม่กี่วันแล้วกลับมาทำธุระแต่อาจไม่มาก็ได้นะเว้นเสียแต่ว่าคุณจะส่งบัตรเชิญแต่งงานไปให้ผมและถ้าหาเจ้าภาพฝ่ายหญิงไม่ได้เดี๋ยวผมเป็นให้เสียเองหรือยังไงเฉลียวเมื่อไหร่กันแน่ อย่างไออายเฉลียวตอบแล้วแต่ผู้หมวดค่ะ เสียงวูดรถดังขึ้นสิงหราชเดินไปตบไหล่สถาน อย่ากลับมาจนกว่าเมียคุณจะคลายความโศกเศร้าแล้วก็ทำหน้าที่ผู้จัดการใหญ่ของผมที่กรุงเทพด้วย รถเคลื่อนขบวนสิงหราชดึงแสงจันทร์เข้ามาโอบกอด ทุกอย่างจบแล้วชีวิตครอบครัวเราเริ่มต้นแล้วเราจะเป็นพ่อเป็นแม่ของเด็กกันเสียทีนะพี่จะพยายามแต่เรื่องจะเป็นผู้หญิงผู้ชายพี่ไม่รับปากพูดอะไรก็ไม่รู้น่ากลัวอยากเล่ามากกว่าอย่างอื่นหรือไงเนี่ยเดี๋ยวหนูเลี้ยงเหล้าแล้วกัน แล้วทั้งหมดก็เดินกลับมาด้วยกันที่ร้านเจ๊กจัวมีไฟสว่างผิดปกติ เราดีใจสิงหราชบอกภรรยาในอนาคตของเขาสถานรักษาคำพูดของเขาดียิ่งเขาไม่ได้ยิงพ่อตาเขาเลยแม้จะยิงก็ยิงได้แต่เถ้าแก่อุ่นตายโดยไม่มีใครทำแซมกวยก็ตายด้วยมือเขาเองสมานโดนกระสุนชาวบ้านโพเงินด้วยกันเสือผู้ไม่รู้ใครยิงตำรวจหรือชาวบ้านใครก็ไม่รู้แต่มันก็ตายไปแล้วท้องฟ้าบ้านสมิงจะไม่มีสีแดงเป็นเลือดน้ำอบกับเอื้อยต้องกลับมาทำอะไรสักอย่างแล้วคนบ้านสมิงจะได้ลืมเถ้าแก่อุ่นเสียทีแต่ก่อนหน้านั้นเราต้องหาฤกษ์แต่งงานกันก่อนเร็วที่สุดนะจ๊ะ แสงจันทร์ยิ้มอายๆไม่แต่งได้ยังไงก็หนูถูกมัดจำแล้วนี่คะแล้วเดี๋ยวมีพยานโผล่มาฟ้องอีกขายขี้หน้าเขา